สวัสดีครับวันนี้เพจเปตองสายชลนะฮะ เรียกว่ามา ทำการแสดงอยู่ที่สนามเปตอง ปากช่องนะครับ วันนี้เรียกว่ามา ถึงบ้านพี่ต้นเลยนะครับ และนี่เรียกว่าเป็นกีฬาน่าจะเป็นกีฬาเปตอง เขาเรียกว่ากีฬาเปตองไฟฟ้านะฮะสาธิตเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะการเล่นนะฮะ ก็ตอนนี้เขาแบ่งเป็น2ฝ่ายนะครับ เดิมทีคนละลูกก็ผัดกันเข้าก่อนนะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยเช่นกันนะครับ เชื่อว่า โอ้โหสำหรับบางท่านก็ ถ้าเคยเล่นแล้วก็จะพอเข้าใจนะฮะ สวัสดีด้วยครับ
มาความจริงชอบ
คุณชาตรีนะครับ คือ เดิมทีผัดกันเข้านะฮะแล้วก็จะมี ถ้าลูกสุดท้ายนะครับของใครเป็น เรียกว่าเป็นที่สุดท้ายเป็นที่สุดท้ายนะฮะ เป็นที่สุดท้ายก็จะเข้ามาก่อนนะครับ เรียกว่าใครอยู่อันดับ เล่น4คนก็คือใครอยู่อันดับที่4นะฮะลูกใครอยู่อันดับที่4ก็จะเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะ ลองอธิบายไปด้วย เหมือนเป็นกีฬาเปตอง แบบบ้านๆนะครับที่เล่นกัน จริงๆจะเล่นกัน2คน3คน4คน5คนได้หมดเลยนะครับ ก็จะแบ่งเป็น2ฝั่ง2ฝ่าย แบ่งเป็นกัน2ฝ่าย
นี่เขาชนะต้องดีกว่า มาอยู่นี่เลยก็ได้ โอเค
นี่ฮะ เนี่ยแสดงว่าลูก ของ พี่โชคหมดไปแล้วนะครับลูกของครูก๊อฟ ก็จะอยู่อันดับที่3นะฮะถ้าอย่างนั้นคืออันดับสุดท้ายก็จะเป็นฝ่ายเข้ามานะครับ แล้วก็ ดูว่าฝั่งไหนนะครับได้ เข้าแก่นก่อนก็จะใกล้แก่นนะฮะถ้าลูกหมดแล้วก็จะนับ เป็นแต้มคะแนนฝั่งนั้นไปแต่ เรียกว่าเล่นกันเที่ยวเดียวรู้เรื่องฮะเที่ยวเดียวเรียกว่า สรุปผลได้เลยนะครับ
อยู่ไหนหนู ไปบอกมาเนี่ยเดี๋ยวจับเพื่อนกำลังจะมาหา เดี๋ยวที่เขาว่าเขารู้จักไอ้หนูอ่ะ
นี่นะฮะก็
เขาเล่นเปตองอ่ะ ใช่ เอฟมาไหม
ใครอยู่ใกล้แถวนี้นะครับสนใจที่จะมาทำการฝึกซ้อมมาร่วมเล่นร่วมสนุกก็มาได้นะครับ
หาไปตองวันนี้กินอ่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มเปิดให้ได้ฝึกซ้อมนี่นะฮะเดี๋ยวจะบอกก่อนเลยนะครับฝั่ง ทางนี้เข้าก่อนแล้วก็จะสลับอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ก็คือฝั่งนี้ส่งใครเข้ามาได้นะครับระหว่างครูก๊อฟกับพี่โชคใครก็ได้นะฮะอยู่ฝั่งเดียวกันส่งเข้ามา แล้วก็โยนเสร็จแล้วลูกที่2ลูกที่3ก็จะสลับไปเลยฮะเห็นไหมครับ อันนี้อยู่ฝั่งเดียวกันก็จะสลับเข้ามานะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ลูกที่4ก็จะเป็นของครูก๊อฟ นะครับไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงฮะตอนนี้ยังไม่นับผลลูกที่4นี่ จะเป็นของครูก๊อฟ แล้วทีนี้ก็จะมาดูว่าใครอยู่อันดับที่4นะครับอันดับที่4ก็จะเป็นฝ่ายเข้ามานะฮะ เนี่ยมาปั๊บ ลักษณะอย่างนี้ฮะใครอยู่ที่4ก็นี่นะครับ โอ้ นี่อยู่อันดับที่4นะฮะ จะเข้ามา ลูกนี้ตีเอ้านี่ฮะลูกดำนะครับเป็นของพี่โชคนะฮะก็เรียกว่าออกนอกสนามก็คืออยู่อันดับที่4นะครับก็จะเป็นฝ่ายเดินเข้านะครับ จะเข้าจะตีจะอะไรได้หมดฮะ เราจะมาดูอีกทีว่าใครจะอยู่อันดับที่4นะครับ เนี่ยฮะเข้าไปอย่างนี้ ก็เรียกว่าน่าจะอยู่อันดับที่3ครับ
เลย
ไฟฟ้าใช่ใช่ใช่ไฟฟ้าครับ เอาอย่างนี้ ตีใครเอาไปโดนครูก๊อฟก็มีก็เรียกว่า ได้เหมือนกัน
ปากมันครอบ
<laughs> ได้เหมือนกันนะครับ
เยอะ ก็เลยมึงก็ได้
สวัสดีครับป๋าครับ
ก็เป็นคาเนี่ยขึ้นมา
นี่นะฮะ
คา
ก็ นี่
ทำอะไรไม่ได้
ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเล่นในลักษณะนี้ถ้าไม่เคยเล่นในการอ่านเกมนี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะฮะ อันนี้จะเอาบรรจุตอนเบื้องต้นจะเอาบรรจุที่บ้านของพี่ต้นก่อน <laughs> ยังไม่ไปบรรจุที่ไหนนะฮะ นี่ เนี่ยอย่างนี้ลูกของครูก๊อฟหมดแล้วนะครับของทางด้านพี่โชคหมดแล้ว หรืออีกฝั่งหนึ่งตอนนี้เป็นการเก็บคะแนนอย่างเดียว นะครับอันนี้คือเรียกว่าแบ่งเป็นสองข้างนะฮะแบ่งเป็นสองข้างนะครับ จริงๆไฟฟ้านี่จะเล่นข้างละ2คน3คน4คนได้หมดนะครับ นี่เห็นไหมฮะไม่ได้ตีลูกที่1อันนี้น่าจะไปตีลูกที่2นะฮะ
ปั๊บอ้าวสาม
บรรจุ
นี่ก็ถือว่า นับฝั่งตัวเองได้3นะครับ
อีก2 ชั่วโมงตัวนี้ก็จะเป็น
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันอีกทีชัดๆนะฮะก็เนี่ยใครได้แต้มจะโยนก่อนคือใครโยนก็ได้นะครับแต่จะโยนสลับกันไปนะครับ เนี่ย ใช่ไฟฟ้าทีมคนแพ้สุดท้ายมาก่อน สามารถช่วยทีมได้เป้าออกเกม ขอบคุณมากครับ ประมาณนี้เลยโอ้โหนี่เล่น มาเล่นเรียกว่า เนี่ยแหละ
โอ้ยกลัวอะไรนะ
ก็อีกอันนึงนะครับที่บอกว่าก็คือถ้าเป้าออกเนี่ยเหมานะฮะเหมา เรียกว่าใครทำเป้าออกลูกที่เหลือนี่ โกยเลยอ้าวอย่างนี้ออกไปแล้วนะฮะออกอย่างนี้ก็คืออันดับที่4เลยนะครับ
ผมมันธรรมชาติมันแบบธรรมชาติ ผมเฝ้าเลย
อ้าว
ธรรมชาติผมเลย
เนี่ย อันนี้ก็ผมก็ยังไม่ค่อยคุ้นนะครับ เนี่ย อ้าวออก เนี่ยก็เรียกว่าลูกของ ฝ่ายของ โชคกับครูก๊อฟนี่
ที่วางเกะกะ
จะต้องเข้ามาก่อนเลยนะครับ
นั่นแหละที่เกะกะดีอย่างนี้
อ๋อกาฬสินธุ์ก็มีเล่นอ๋อใช่ใช่ จริงๆแล้ว บ้านแบบบ้านๆเนี่ยจะค่อนข้างจะเล่นแบบนี้กันเนาะเล่นกันค่อนข้างจะบ่อยนะครับก็ถือว่า เรียกว่าฝีมือเก่งแค่ไหนก็สามารถลงเล่นกันได้ไม่ต้องมาต่อแต้มนะฮะ อย่างนี้เราไม่จำกัดร้อยรายชื่อนะครับมาได้เลยฮะพี่ต้นรับให้
ต้นอยู่101ครับ
อันนี้เอ้าเนี่ย เนี่ยลักษณะนี้ นี่ก็จะเป็น4เลยฮะแต้มอีกฝั่งตรงข้ามที่เหลือนะฮะ เรียกว่าเหมาไปเลยนะครับ
100 ยูโรแล้วนะ
นี่
100 ยูโร
เนี่ย อันนี้เรียกว่าเป็นไฟฟ้าทีมนะครับ ก็ข้างละ2คนนะฮะ
15ก็เป็นที่อ่านเกม
อย่างนี้ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับในการคิดการอ่านมันไม่เหมือนเกมที่เล่นกันทั่วๆไปแบบปกตินะครับ เพราะเราไม่จำเป็นต้องตีลูกที่1นะฮะบางทีอาจจะไปตีลูก อันดับ 2-3 ก็ได้ให้ออกไปนะครับก็ต้องดูอีกฝั่งว่า ลูกเหลือเท่าไหร่ด้วยบางทีไปตีลูกที่หมดแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ
สีแดงสงสัยจะทนความร้อนไม่ไหวนะครับ
<laughs>
ดีเรื่องหน้า
นี่นะฮะ
หันหน้าสู้แดด
เนี่ย อันนี้ลูกที่3นะฮะลูกที่3 ไปแล้ว
เราต้องหันตูดให้แดดครับ
โอ้ย
ทีนี้มาดูลูกที่4เนี่ยลักษณะอย่างนี้ครับ4คน ก็จะมาดูว่าใครอยู่อันดับที่4นะฮะ เนี่ยลักษณะนี้อย่างเงี้ยคนอันดับที่4ก็จะเป็นฝ่าย
นะ
เข้าไปเล่นนะครับจะตีก็ได้หรือจะเข้าก็ได้ฮะแล้วแต่การอ่านเกมนะครับ ลูกนี้เอาเข้าไปก็ยัง
ไปทางนี้
<laughs> เหมือนเดิมฮะอันนี้อยู่อันดับที่4เหมือนเดิมครับ
โอ้ย
นี่ฮะก็ยังคงอันดับที่4ฮะครองตำแหน่งไว้อยู่ <laughs> อันนี้แสดงว่าของพี่โชคอยู่อันดับที่3นะฮะเพราะว่าอันดับที่4ลูกหมดไปแล้วหมดมือแล้วนะครับ ทีนี้ก็ต้องมาดูว่า
สวัสดีครับเอฟ
เนี่ยก็ยังครองอันดับ อย่างนี้ก็ต้องเข้ามาต่อนะครับ
มาเที่ยวปากช่องไหมวันนี้
ลักษณะอย่างนี้นะฮะ เนี่ย
โอ้โหถึงไหนแล้ว
หมดไปแล้วทีนี้ก็ต้องเหลืออยู่2ในมือก็ตอนนี้เหลือระหว่าง
อ๋อมาจากชัยภูมิหนองบัวโคกหนองบัวโคกก็ห่างจาก
2 ฝั่งนะฮะ
เดี๋ยวนะ
ใครสุดท้ายนะครับเนี่ยอย่างนี้เข้ามา
100 กิโล100 กิโล
ก็ต้องดูว่าตัด ลูกชนะของฝั่งของทางด้านครูก๊อฟหรือเปล่าถ้าไม่เข้าก็จะเข้าไปหมดมือ
รู้จักไหมล่ะมาถูกไหม
สวยงาม
เนี่ย หมดมือแล้วตอนนี้ก็เลือกเหลือที่ครูก๊อฟ คนเดียวนะครับก็อยู่ตอนนี้อยู่ที่การอ่านเกมแล้ว
สนามเปตองบ้านโนนจิ นะครับ
นี่
มีโอ้โหมีคนรอรับเยอะเลย
นี่
มีที่นี่เขามีให้ที่นี่เขามีให้
จริงๆก็บางทีก็
ครับผมครับผมเชิญเชิญเชิญมาเลยครับมาเลย ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ถึงแล้ว
อย่างเงี้ยลักษณะเนี้ยการอ่านเกมอะไรหมดบางทีเราก็จะตัดในเรื่องของ สวัสดีครับพี่มืดเราก็จะตัดในเรื่องของ ทีมชาติอะไรออกไปเลยนะฮะ ไอ้ร้อยรายชื่ออะไรอ่ะ ก็สามารถมาเรียกว่าลงเล่นกันได้เลยหรือว่ามาลองกันได้นะครับตรงนี้รับให้นะฮะ จะได้ไม่ต้องมาโอ้ยโดนตัดออกอีกแล้วอะไรลักษณะอย่างนี้นะครับก็
งาม
เป็นไฟฟ้าอย่างนี้ ก็น่าจะสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้คนที่3นะฮะจะเข้ามา เดี๋ยวจะรออีกรอบหนึ่งฮะสาธิตดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้คนที่4นะครับเข้ามาเสร็จแล้วก็จะมาดูนะครับว่าใครอยู่อันดับที่4ก็จะเป็นฝ่ายโยน อันนี้นี่ครับ นี่อันดับที่4ก็คือของลูกของครูก๊อฟนะฮะ ครูก๊อฟก็จะเข้า
เหลือเท่าไหร่อ่ะ
ลูกนี้จะเล่นแบบไหนก็ได้นะครับ อยู่ที่การอ่านเกม
15 เหลือ 3
เสียสามเหลือ12
นี่นะฮะ <coughs> คือลูกนี้ส่วนใหญ่แล้วบางทีเขาไม่เสี่ยงตีลูกใกล้เป้านะครับเพราะว่าเป้าออกเสียหายนะฮะ จะโดนเทกระจาดนะครับ อันนี้เล่นเคาะไปแล้วฮะ ก็เรียกว่าเซฟไปในตัว เคาะนี่ต้องเป็นการเคาะฝั่งตรงข้ามนะครับอย่าเคาะพวกกันนะฮะ ถ้าเคาะพวกกันก็จะส่งผลให้พวกเราต้องเข้านะครับ เอา
ลบต่ำ
มองเพลอมองเพลอ
นะฮะ
ได้
เดี๋ยว
ของพี่มันไม่แรงไง
อย่างนี้มีโอกาสเนาะอาจจะ จัดเป็นโอเพนนะครับ
เปลี่ยนดู
จะลองจัดเป็นโอเพนลักษณะเป็นทีมไฟฟ้าทีม3เลยนะครับ
ทีม5คนก็ได้
ทีม5เอาแบบเยอะๆเลยใช่ไหม
ทีมละ5คนก็ได้
ทีม5ได้หมดเลยนะครับ
เล่น20ไม้พอ
มา
เอาตัว
<laughs> นะครับ
ไม่เข้าอยู่ทางนี้ดีกว่าไหมไม่ต้องเปลี่ยน
ใช่ครับไฟฟ้าฮะไฟฟ้า
เออเอาช่างมัน
ผมก็ไม่ค่อยคุ้นนะครับตรงนี้ รูปแบบ เนี่ยเอาอีกแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ยไปโดนเป้าก็